สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น Yamaha อาร์ สาม ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียวครับ เดี๋ยวดูรถโดยรวมก่อนนะครับ รถที่ผู้ขายนำมาจำหน่ายทุกคันจะเป็นรถเลขไมล์แท้ตามความเป็นจริงเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเป็นรถมือเดียวครับ เครื่องยนต์สองสูบนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ใช้งานไป สองหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ครับ ลูกค้าจะให้จัดส่งยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้ลิงก์นี้อีกทีหนึ่งครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาอีกครับ ขอบคุณครับ